ก็ หลังจากเช็คเอาท์จากโรงแรมครับ ก็กำลังจะเดินไป ขึ้นเรือนะครับ ที่ไปพนมเปญ ก็ลองดูบรรยากาศ ยามเช้าสักนิดหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจครับ ลองดู Human Transporter รถจักรยานพ่วง อาหารเช้า เป็นข้าวต้มเมื่อกี้ผมไปทานมานี่ก็ น่าจะอารมณ์คล้ายๆกัน เฝอหรือเปล่า นี่ฮะ ดูที่ รถ นี่ก็ตลาดเช้านะครับ ยาวไปทางนู้นเลยใหญ่มาก Thank you. นี่เข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นท่าเรือ นะ ก็ ตอนนี้ผมกำลังจะ ไปลงเรือนะครับ ท่าเรือที่เมืองเจ่าดกเพื่อจะ ไปที่ กรุงพนมเปญประเทศเวียดนามนะครับ ก็เห็นชาวต่างชาติ ที่เตรียมที่จะขึ้นเรือ เช่นเดียวกันนะครับ ท่าเรือนี่ เห็นพี่จิ๊บมานพินฟิลไทยตอน YouTube ฟิลไทยบอกว่าอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ดองนะครับนี่ฮะ Heng Chu Tourist Express Boat นี่ฮะ อากาศยามเช้าของเวียดนามแล้วก็นักท่องเที่ยว ที่กำลังเตรียมที่จะ เปลี่ยนเรือครับ แสงแดดแรงนะครับยามเช้าที่ เวียดนาม เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมเลยครับ ในการเดินทางมาเวียดนามครั้งนี้ครับ รู้สึกเรือก็จะมี พื้นที่ข้างหลังด้วย เราจะนั่งเรือไปที่ กัมพูชาก็กำลังจะลงเรือแล้วครับ เจ้า Tourist Express Boat บริเวณตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ เข้า บรรยากาศในเรือ ที่จะเดินทางไปพนมเปญ เรือกำลัง เดินทางออกจากฝั่งครับ มุ่งหน้า กรุงพนมเปญประเทศเวียดนามครับ
Where are you from? Poland. Poland. How about you? Thai. Why there are a lot of Polish people? I met a lot of Polish people around.
Really?
Yeah, South
I work here in Vietnam.
Yeah, it's from Cambodia too. And you? Italy. Italy.
Okay.
Uh, Bye, for
นี่เป็นจุดที่เรือวิ่งผ่านมา ตอนนี้เรือมันก็ออกมาจาก ดาวจกมาสัก สวัสดีครับ ตอนนี้เรือก็วิ่งผ่านออกจากดาวจกมาสัก สี่ห้านาทีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ แม่น้ำใหญ่มาก กว้างมากเลยครับ โอ้โห จุดนี้ กว้างจริงๆนะครับ เป็นแม่น้ำที่กว้างจริงๆ เรียกว่า สุดลูกหูลูกตาเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นแหล่งน้ำ เป็นสิ่งที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นครับ เหมือนกับสำรวจโลก น้ำ กับฟ้าครับ มองออกไปไกลครับ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ นี่เป็นเรือวิ่งระหว่างชายแดนนะครับ เมืองดาวจก แล้วก็ไปที่กัมพูชาครับ ตอนนี้เรือก็วิ่งมาสักเกือบชั่วโมงนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า แม่น้ำ ในบริเวณเนี่ยครับ แม่น้ำปาสักเนี่ยครับ ซึ่งเป็นเส้นทางหลัก ที่จะเดินทางระหว่าง กัมพูชา กับเวียดนามนะเวียดนามกับกัมพูชาครับ แม่น้ำกว้างมากครับ ผมคิดว่า ความกว้างของเขาเนี่ยเป็นกิโลเลยนะครับ จาก จากฝั่งนี้ ไปฝั่งนู้นครับ ดูนะ กว้างแบบ สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับ ก็ยอมรับว่า เป็นความแปลกใหม่ในชีวิตที่ได้มีโอกาสเห็นแม่น้ำที่มีความ กว้างขนาดนี้นะครับ แล้วคิดว่าตรงกลางนะคงเป็นเรือขุดทรายนะฮะ เนี่ยครับ ก็มีชาวประมงในการหา แล้วก็ลองออกมาดูครับ โอ้โห ให้เห็นมุมนี้กันบ้าง เรือพุ่งพุ่งตรงไปข้างหน้าครับ ขึ้นเหนือไป ที่กรุงพนมเปญกัมพูชาครับ จริงๆแล้วตรงนี้เราสามารถใช้ การเดินทางในยุคปัจจุบันเนี่ยได้ดีมากครับ เราก็สามารถที่จะใช้ เจ้า Google Map นะครับ ในการ Google Map ในการดูว่าตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนของเวียดนามและกัมพูชานะครับ ซึ่งสะดวกมากๆเลยครับ ในการใช้ Google Map ในการตรวจสอบสถานที่ในการเดินทางระบุตำแหน่งครับ ขอให้มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็สามารถจะรู้ตำแหน่งได้ครับ จากที่ออกมาจากจ่าวดกนะครับ เวียดเวียดนามเมืองจ่าวดกเวียดนาม โดยทางเรือ หังชู Tourist Express Boat นะครับ ก็ใช้เวลา เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีครับ ผ่านแม่น้ำบาสักนะครับ ก็จะเห็นว่าความยาวของแม่น้ำเนี่ย โอ้โห ผมว่าเป็นกิโลนะครับ จากตรงนี้ไปฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็มาทางนี้เรื่อยๆก็เป็นเส้นทาง หลักที่จะ จากเวียดนามนะครับ ไปยังพนมเปญกัมพูชา ตรงนี้ก็เป็นพิธีการทาง ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เรือก็จะจอด เพื่อ ไปสแตมป์ เข้า กัมพูชาครับ เจ้าหน้าที่ก็จะ ให้บัตรเข้าเมือง แล้วก็เราก็เขียนนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็เขาก็จะมาเก็บนะ นักท่องเที่ยวก็จะลงมา เพื่อจะ แลกเปลี่ยนเงิน นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ เป็นวิวครับ นี่ฮะ เวียดนาม custom นี่ฮะจุดผ่านแดน จุด ชายแดน ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาครับ เพื่อขนส่งสินค้าครับ Coffee with ice นี่ก็คือ กาแฟใส่นมนั่นเองนะครับ <laughs> Coffee with ice กาแฟใส่นม
Bóp tiền á.
กับน้ำแข็ง Thank you. ครับตอนนี้เรือก็ออกจาก จุดคนเข้าเมืองของเวียดนามแล้วนะครับตรงชายแดน ของเวียดนามกัมพูชาครับเราก็กำลังเข้าเขตของประเทศกัมพูชา น้ำตรงนี้กว้างขวางมากเลยครับ แม่น้ำตรงนี้กว้างขวางมากตอนนี้เรือวิ่งผ่านมาตรงนี้ แม็กเสียงเฟอร์รี่ครับข้างหน้า ก็จะเป็น ก็สะพานมิตรภาพนะครับ สะพานมิตรภาพเวียดนามกัมพูชา ก็ นี่เป็นสะพานออกเสียงนักเหลียงนะครับ จากที่เห็นนะครับเป็นสะพาน เอ่อที่ จากข้อมูลวิกิพีเดียคือ เอ่อประเทศญี่ปุ่นให้เงินทุนมาสร้างนะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมโยง หลังจากเดินทางมาห้าชั่วโมงยี่สิบนาทีจากเมือง จาวจก ก็
Chào dog.
จาวดกนะฮะจาวดกเมืองจาวดกนะครับเรือก็ วิ่งมา ถึงพนมเปญแล้วครับเห็นตึกลิบๆนู่นนะครับ แม่น้ำโขงที่กัมพูชานี่กว้างใหญ่ มากเหลือเกินนะครับโอ้โหแบบ ผมไม่เคยเห็นแม่น้ำที่ไหนกว้างใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ก็มีโอกาสลองมาเที่ยวกันดูนะครับนั่นเห็นเนี่ยฮะตึกไกลๆนู้นนะครับเดี๋ยวพอใกล้ๆถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ทางมา เกือบหกชั่วโมงนะครับจากเมืองจาวดก เวียดนาม ล่องมาตามแม่น้ำโขงนะครับ ก็มาถึง กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชานะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาว ต่างชาตินะครับชาวอิตาเลียนชาวอังกฤษ ออสเตรเลียนะครับก็มาด้วยกันนะฮะลงเรือ ลำเดียวกันมาครับก็ เราจะผมก็จะ ตรงไปยัง สถานทูตไทย กัมพูชานะครับเพื่อไปพบ ท่านเอกอัครราชทูตณัฐวุฒิโพธิสาโรครับวันนี้ก็จะไป สอนโซเชียลมีเดีย เพื่อการประชาสัมพันธ์ให้กับทาง เจ้าหน้าที่สถานทูตไทยครับ ที่กรุงพนมเปญฮะ เดินขึ้นไปฮะ สะพาน ธง ประเทศกัมพูชาฮะ นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ พาดผ่านกลางเมือง เอ่อ พาดผ่านกลาง กรุงพนมเปญเลยครับ ก็เดินขึ้นไปฮะ ก็บริเวณก็มีเรือ จอดนะครับ ผมก็ยังไม่รู้จักนะครับท่านี้ชื่อ ท่าอะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปค้นดู สักนิดหนึ่ง เดินครับ บรรยากาศ ก็ ท่าอะไร ไม่เห็นชื่อท่านะครับ ศิลปะ ขแมเลย ครับงั้นแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศแถวนี้นิดนึงฮะ